อันนี้เราก็เข้ามาด้านในนะครับ มาด้านในนะครับ หลวงพ่อปากแดงนะครับ องค์จริงจะอยู่ด้านหลังสุดนะครับ แล้วก็องค์จำลองก็อยู่ด้านหน้านะครับ สามารถที่จะ ปิดทองได้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ปิดนะครับ ถ่ายคลิปแป๊บหนึ่ง นะครับ องค์ ด้านหลังสุดนะครับ ที่อยู่สูงสุดนะเป็นองค์จริงนะครับ เราก็จะทำการนะครับปิดทองนะครับ หลวงพ่อปากแดง แต่ว่าเราจะปิด เป็นองค์จำลองนะครับ องค์จำลองนะครับ เดี๋ยวเรามาปิดทองกันนะครับ สาธุครับ สาธุนะครับ ปิดทองกันก่อนนะครับ เราจะปิดนะครับตรง หน้าอกนะครับของหลวงพ่อนะครับ มีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่อง หน้าอกหัวใจนะครับ ก็ต้องปิดทองตรงนี้ก่อนนะครับ ก็จะมีทองเปลวนะครับให้ น่าจะครบองค์พระนะครับ เราก็จะไปปิด ทุกองค์นะครับนะ ที่อยู่ด้านบนครับ หลวงพ่อปากแดงองค์จริงไม่สามารถที่จะปิดได้